สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เเราจะมาทำสลัดปูอัดแครนเบอรี่กันนะคะ ก็เป็น สลัด เมนูหนึ่งที่อ๋อยอยากจะแนะนำให้ทำเพราะว่ารสชาติมันกลมกล่อมแล้วก็ มันมีความแบบเปรี้ยวนิดๆของแครนเบอรี่แล้วก็เคี้ยวไปก็กรุบกับกรุบกับกับถั่วที่เราใส่ไปนะคะ ก็ทานไปแล้วก็อร่อยมาก แถมมีกลิ่นและรสชาติของเซเลอรี่นะคะ ถ้าคนถ้าคุณผู้ชมชอบทานหรือเซเลอรี่ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นขึ้นฉ่ายของฝรั่งซึ่งจะมีต้นใหญ่ ก่อนเอ่อ episode ก่อนหน้านี้อ๋อยนำเสนอเมนูไปแล้วนะคะ ผัดลูกชิ้นใส่เซเลอรี่ว่าของเซเลอรี่เองเนี่ยเวลาเราซื้อมันจะเป็นต้นใหญ่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม คิดว่าคงทำคือเราทำครั้งหนึ่งอะทานมันก็ไม่หมดอยู่แล้วล่ะ ก็แบ่งก็จะแบ่งมาเป็นสองเมนูนะคะ ซึ่ง เซเลอรี่ต้นนี้ที่อ๋อยซื้อมาก็จะมีหนึ่งเมนู ซึ่งทำไปเมื่อวานนะคะ ก็เป็นผัดลูกชิ้นใส่เซเลอรี่นะคะ อีกเมนูหนึ่งเนี่ยอ๋อยก็จะมาทำสลัดปูอัดแครนเบอรี่ที่เราจะมาทำกันวันนี้นะคะ ก็เริ่มเลยก็ ส่วนประกอบจะมีมายองเนสนะคะห้าช้อนโต๊ะ
โยเกิร์ต สองช้อนโต๊ะ
พริกไทยดำป่นนะคะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็จะมีอ่านี่มันจะเป็นอ่า ที่คุณผู้ชมเห็นมันจะมีสองอย่างสีต่างกันเห็นไหมคะ อันนึงเนี่ยจะเป็น nutmeg หรือผงจันเทศป่น อีกอันหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น Cajun seasoning คือ Cajun seasoning เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูขวด มันเป็นอันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อในในทำท้องตลาดได้ทั่วๆไป ตัวนี้มันจะมีผสมเกลือ เพราะฉะนั้นในสูตรที่เราจะทำน้ำสลัดเนี่ยก็ไม่ต้องใส่เกลือแล้วนะคะ คือถามว่าบางบางท่านอาจจะมองว่าแล้ว ผงจันเทศป่นกับ Cajun seasoning เนี่ยไม่ใส่ได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าตัวนี้จะเพิ่มเพียงแค่กลิ่นของมันแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ขั้นตอนการผสมอ่าใส่ไปเลยนะคะ โยเกิร์ต ทุกอย่างรวมไปให้หมดเลย
ตัวของมายองเนสเนี่ยคุณผู้ชมสามารถไปหาดูได้ใน episode ปอเปี๊ยะแฮมชีสน้ำสลัดวอลดอร์ฟที่อ๋อยเคยลงคลิปไว้ให้ค่ะ
น้ำสลัดเราเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำสลัดกันเลย
เซเลอรี่ที่เราทำวันนี้คุณผู้ชมสามารถไปดูวิธีการเตรียมได้นะคะใน episode ผัดลูกชิ้นใส่เซเลอรี่ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ส่วนก้านทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ
ปูอัดนะคะใช้สองร้อยห้าสิบกรัมหั่นเป็นท่อนเลยค่ะ น้ำสลัดนะคะที่เราผสมไว้ลงไปเลย ต่อมาก็เป็นถั่วนะคะ ถั่วแล้วแต่คุณผู้ชมชอบอยากใส่ถั่วอะไรสดใส่ไปนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้แอลมอนด์แท่งอบนะคะ เมล็ดทานตะวันอบ แล้วก็ถั่วพีแคนอบนะคะ ถั่วทุกอย่างต้องอบแล้วผ่านการอบแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตัวของแครนเบอรี่เองนะคะอ๋อยใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยอ๋อถั่วเมื่อกี้อ๋อยใช้เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยนะคะ ทีนี้เราก็ผสมเลยนะคะ ค่อยๆผสมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปูอัดของเราจะแตกจะไม่สวย ท่านใดที่ชอบมายองเนสรสหวานหน่อยหนึ่งก็สามารถเติมน้ำตาลไปได้นะคะ แต่พอดีว่าตัวแครนเบอรี่เนี่ยของเขาก็หวานอยู่แล้วอ๋อยก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ เวลาเราจะเอามายองเนสมาทำเป็นน้ำสลัดก็จะเติมต้องเติมน้ำส้มสายชูกับน้ำตาลลงไปเพิ่มนะคะอ่าโอเคคลุกแล้วนะคะ เข้ากันแล้ว เดี๋ยวไปจัดจานแล้วเสิร์ฟกันนะคะ
ก่อนทานก็โรยหน้าด้วยแอลมอนด์อบ ทานตะวันอบ แล้วก็ถั่วพีแคนอบสับหยาบนะคะ ก่อนจากกันถ้าชอบวิดีโอที่อ๋อยทำนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ